กับแบงค์
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไอชีอีนะฮะเพราะเราก็ยกย้ายเรียบร้อยมาอยู่ที่
ครอบครัวหลังใหม่
ย้ายจาก ย้ายจากซานเตอร์นะครับ ก็มาอยู่ต่อที่ไอชีอีก็วันนี้ก็ทุกคนก็ มาส่งต่ออะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นพันธมิตรกันอยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็วันนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่า Identity Zero มอสกับแบงค์ครับแล้วก็ของทุกคนก็จะมีของตัวเองใช่ก็วันนี้ก็เปิดเขาเรียกว่าเป็น trailer เล็กๆ มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็จะลงตามแพลตฟอร์มต่างๆ ใช่แล้ว
ถูก
เรื่องเรื่องโปรเจกต์นี้เรื่องราวเป็นยังไงฮะ
เรื่องราวของโปรเจกต์นี้ใช่ไหมครับ คือ จะเกี่ยวกับเขาเรียกว่ามันมีความไซไฟ มีความแฟนตาซี มีความดราม่า เป็นหนังครอบครัว เป็นหนังโรแมนติก อันนี้คือครบรสเลยในซีรีส์เรื่องนี้ ก็คือจะบอกว่ามันค่อนข้างจะพูดไปถึงเกี่ยวกับการทำภารกิจ แล้วคือ เหมือนเอาง่ายๆว่าเรามียมทูตแล้วก็สั่งให้ทำภารกิจบางอย่างใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ทีเนี้ยความเจ๋งของเรื่องนี้ก็คือ พวกเรา ต้องเล่น เป็นหลาย ๆ character เพราะว่าสมมติว่าชาตินี้ไม่สำเร็จ ก็ต้องเจอชาติต่อไปอะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เข้ามาดูในเรื่องนี้มันก็เหมือนได้แบบอรรถรสหลาย ๆ แบบ อาจจะเห็นผมที่เป็นหมอหรือเปล่า หรือว่าย้อนยุคไปในยุคแบบมีความเป็นจีนกำลังภายในหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น character ไหนอันนี้คือความน่าสนใจ แล้วก็ในแต่ละภารกิจอะครับ มันก็มีทั้งภารกิจที่แบบ สะเทือนใจ มีภารกิจที่เขาเรียกว่าน่าให้กำลังใจ ทีนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ว่าภารกิจเหล่านี้จะทำสำเร็จไหมแล้วถ้าไม่สำเร็จหรือสำเร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับผม
งั้นต้องคุณแต่ละคนแนะนำหน่อยฮะแต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรยังไง
ก็จริงๆในเรื่องของผมอ่ะคือผมรับบทเป็นนภัส
อ่า
ก็คือมอสรับบทเป็น
พานุชีครับ
พานุที่อันนี้คือเรื่องเดียวกัน
งานอ่า
แต่อันนี้เขาจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งอันนี้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่ง
โปรเจกต์หนึ่งอ่ะ
ใช่
อ่างั้นโปรเจกต์ของของคนนี้กันฮะ
เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ผมได้มาเข้าร่วมของซีรีส์ในในปี สองพันยี่สิบหก
อ่าอ่า เป็นโปรเจกต์อะไรฮะของเรา
มันก็เป็นโปรเจกต์กับเอ่อหนังซีรีส์ที่มารวมกันก็
มันยังเป็นมันยังเป็นที่เปิดเผยไม่ได้
มอสมามอสมอสก็พึ่งพาได้
คือเขาก็ตะกิดให้มาช่วย มันยังเป็นสิ่งที่เปิดเผยไม่ได้ เพราะมันเป็น line up ของ สองพันยี่สิบหก ก็คือปีหน้า
ใช
แต่อย่างของเราเปิดมาปีนี้แล้วใช่ไหมครับ
่
แต่ว่าก็ฉายพร้อมกันในปีหน้าเหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่สิ้นปีเราก็จะถ่ายทำละเข้ากองกันแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าน้อง ของเราโปรเจกต์เดียวกันไหมหรือยังไง
ใช่โปรเจกต์เดียวกันโปรเจกต์เดียวกันครับ
เดียวกัน ยังยังสรุปยังแอบซ่อนอยู่
เดี๋ยวรอรอติดตามปีหน้าแล้วกันครับ
เราติดตามมีมียังไงฮะแย้มแย้มนิดนึงไหมฮะว่ามันอะไรยังไง
ก็เป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งของไอชีอีแล้วกัน
อ่าฮะ
ก็ก็เป็นโปรเจกต์ของ original เขาด้วยนะครับผมก็ยังไงฝากฝากเป็นกำลังใจแล้วก็มาดูตามกันแล้วกันครับ
เป็นซีรีส์หรือเป็นอะไร
เป็นนิยายครับที่ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นซีรีส์เป็นนิยายที่ที่มีเป็นคนแต่ง
อ๋อ
มีเมย์มีไมวาย
รัดกันลูก
คนนี้เขาคนนี้เขาเล่นหลายเรื่อง
อ่าเล่าที่เล่าของเรามาเร็วของเราตอนนี้กำลัง
ไม่หลายเรื่อง อ่าเออ
on อยู่ด้วย
ค่อนข้างจะ famous
เออทุกคนเขามีคู่กันหมดแล้วครับแต่ว่าผมมาคนเดียว
อ่า
จะเห็นว่าตอนนี้บ้านเขียวของเราเนี่ย ลงท้ายด้วยเลขคี่อยู่แปลว่ามันจะไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
เอ
เออ
มันจะมันจะต้องมี
อ
อาจจะมีเหรอเอ
อาจจะมี
อาจจะมี
้ ย มี feel
ใครสักคนที่ต้องมายืนตรงนี้
หรืออีกหลายๆคน
เออ
ได้อีกหลายคน
ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ใช่ครับก็ก็จริงๆก็เออเรียกว่ายังไงดี
อ่ะหนูลองเล่ามาเลยเล่า
เล่าเล่าเลยเหรอเล่าเลยเหรอ
เล่ามาเลย
เออเล่าเล่า
ตอนนี้มีซีรีส์กำลัง on อยู่ด้วยนะเราเอาเอาเรื่องที่กำลัง
อ๋อใช่เอ้ยเอาซีรีส์ที่ผมกำลัง
on อยู่ก่อน
on อยู่ใช่ก็
เออ
อี พี หน้า อี พี ที่ห้าเลยครับบอกเลยว่าผม รับบทเป็นพี่วอร์มครับเรื่อง iQIYI Original The Love Never Set ฉากนั้นยังเป็นเธอครับตอนนี้สนุกมากๆผมดูแล้วแบบสนุกสุดๆเลยอ่ะ
เขาจะยัง
บทของพี่วอร์มเนี่ยกำลังแบบว่าเข้าได้เข้าเข็มใน อี พี หน้าเนี่ยมีฉาก combat แล้ว
ตอนนี้สนุกมากๆ
ใช่สนุกมากๆผมดูแล้วแบบชอบมากๆ
เออ เออ เออแล้วเป็นไงเป็นไง ผลงานชิ้นแรกและกระแสตอบรับดีอะไรเงี้ย
กระแสตอบรับดีครับก็ เออไม่ตอนแรกก็ไม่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 คิดเหมือนกันว่ากระแสจะดีขนาดนี้ครับมีคนดูเยอะมากๆแล้วก็แบบมาพูดคุยกันเยอะด้วย ใช่แล้วก็เออวันนี้ก็ประกาศแล้วว่าเป็น iQIYI Artist นะครับ
อ่า
ก็ ในในใน iJoy เนี่ยก็ยังไม่ได้บอกเยอะว่าอนาคตในปี สองพันยี่สิบหก ของผมจะมีโปรเจกต์อะไรหรือว่าจะเล่นซีรีส์ร่วมกับใครก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมนะครับว่าผมจะไปคู่กับใครหรือว่าเล่นกับใครอะไรยังไงครับแต่บอกเลยว่าซีรีส์ที่เอ่อ ไอ พี ที่นำมาเป็นซีรีส์ที่ผมจะไปเล่นเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน
ซึ่งซึ่งถ้าเอาเอาวัดที่ตัวเราเองอะเราอยากได้คู่แบบ
เฮ้ย
เป็นคำถามที่ท้าทาย
เป็นคำถามที่ท้าทายมาก อืม
หรือ
คือไม่มองมาทางนี้เลย
ทำไมทำไมต้องจิ้มแก้ม
คือไม่มองมาทางนี้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้
คือแบบ
ไปด้วยไม่ได้
มองผ่านไปเลย
อันนี้เออ
ร้อนในคู่ทีเดียว
ทำงานกับเราแล้วเป็นยังไง
แต่ต้องต้องรอก่อนต้องรอก่อน
เออเอาไลฟ์สไตล์เป็นไง
ใช่ เป็นคนง่ายๆสบายๆครับเข้ากับผมได้ผมก็โอเคแล้ว
อ่า
ใช่เพราะว่าผมอยากทำงานแบบมีความสุขแบบ happy เราทำงานไปพร้อมๆกันเติบโตไปด้วยกันอะไรแบบนี้
แล้วคนที่ได้มานี่ตรงยังไงคะ
ยังเฮ้ย
ได้หรือยัง
ยัง
เขาจะให้ spoil ไง
ยังบอกไม่ได
แน่ใจ
ยังบอกไม่ได้
้
อย่ามาหลอกถามเด็กเลย
จะมาหลอกถาม
แน่ใจ
เป็นความลับแบบขั้นสุดยอดไม่มีใครรู้
ยังบอกไม่ได้แต่เปิดมาว้าวเลย
พอเราเลยแต่ว่า
สมสมมติว่าพี่ป๊อปปี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เรารู้แล้ว จริงเหรอเขายืนอยู่ แปลว่าแบงค์รู้แล้วว่าเป็นใคร
ยังยังยัง
ไม่รู้นะครับ ไม่ไม่รู้ไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับ
เอางี้ให้ให้
เออ
ให้ให้ให้ทุกคนคิดว่าผมอยู่โพอะไร
ให้ไปเดาแล้วกัน
ให้ไปเดาดีกว่า
แต่เราสูงนะ
แต่มันก็มีคนที่สูงกว่า
สูงก็หาใครหาใครที่สูงก็มานะ
จะได้จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
อืมคิดว่าในปี สองพันยี่สิบหก ก็น่าจะเริ่มต้นประกาศแล้ว
เล่นแล้วเดือนเดียวเลยเนี่ย
อะไรนะครับ
สองพันยี่สิบหกเดือนเดียว
ใช่เลยก็เร็วๆนี้แหละครับ
เออ
เอาสิ ไม่บอกให้พูดกันอ๋อ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้จริงๆเพราะว่า
เขามาบอกให้บอกได้
เออนี่ไงบอกได้
เร็วๆนี้ครับเพราะว่าเออใช่เพราะว่าอีกเดือนนี้ว่า สองพันยี่สิบหก แล้ว
เออ
ทุกอย่างกำลัง on process ของมันอยู่ครับ
หนูจะเปิดตัววันที่หกมกราเหรอ
อาจจะวันที่สอง
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
แต่ของมอสนี่ตักผลกำลังจะมา
โอ้ยใช่ครับ
อุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยนะเนี่ย
โอ้ ย
อ้าว
ขนลุก จะมาแล้วฮะตาโขน
น่ากลัว
รอนานมากอันนี้คือแบบพี่ๆทุกคนก็น่าจะได้ไปงานเขาเรียกว่าแถลงข่าวแล้วก็ยี่สิบ
แถลงข่าว
ยี่สิบนี้ก็จะเข้าโรงแล้วนะครับแต่ว่าสิบแปดก็จะมีงานกาล่าน่าจะได้เจอทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเขายังไม่ให้ผมได้ดูเลยจะให้ดูไปพร้อมกับทุกคนในวันกาล่าวันที่สิบแปด ผมได้เห็นแค่บางฉากก็ก็น่าตื่นเต้นแล้วก็มีมูดที่เอออันนี้แหละที่เราตั้งใจไว้อะไรเงี้ย หลายๆคนที่ไปดูมาก็เขาบอกว่าชอบก็อยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกัน
คุณหมอแบงค์เป็นไงบ้างเห็นเขาผลงานของคุณเรื่องนี้
ผมเครียดมากเพราะว่าผมต้องเล่นเป็นหมอที่อยู่จังหวัดเลยพี่ๆเข้าใจไหมว่าหมอที่ต้องย้ายไปที่เลยอ่ะ คือ เขาบอกว่าอยากได้แบบว่า ดูดูมีความมอมมอมหน่อย แต่ว่าเรามันยากไง
อ้าวโอ้โห
เอา เอาถูกไหมล่ะ
คือจะบอกว่าตัวเองไม่ไม่มอม
ให้ไปดูเพราะว่าเขาบอกว่าห้ามผมแต่งหน้าในเรื่องนี้ทุกคนจะได้เห็นผมไม่ได้แต่งหน้าในเรื่องนี้
นี่ไงวันนี้ก็ไม่ได้แต่ง
จริงครับ
ตาโขนผมเล่นด้วยนะ
เออเออเออเขาเล่นด้วยนะ
ตาโขนผมเล่นด้วยใช่
ฟังนะอยู่ทุกโปรเจกต์อันนี้
ผมอยู่ทุกโปรเจกต์ของจริง
อันนี้ก็เป็นตัวละครลับเหมือนกันยังไม่พูด
ผมเล่นด้วยตาโขน สุด
เอาเป็นตัวละครลับแต่
ใช่
ๆเพราะผมเล่นจริงๆที่ตาโขนทุกคนต้องซื้อบัตรไปดูนะครับแล้วก็
เราอะ
ตัวละครลับ
มาบอกกันด้วยว่าเจอผม
ถ้าเป็นตัวละครลับจริงต้องพูดภาษาเลยได้
อ่า
อ่าอาจจะเป็นคนกรุงเทพย้ายไปครับ
เอาหมอเนี่ยเราต้องพูดภาษาบ้านเราเลย
ก็ง่ายนะแต่ว่าพอพอมันไปทั้งเรื่องโอเวอร์ออทั้งเรื่องแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเหนื่อยเพราะว่า เพราะว่าผมอะห่างจากจังหวัดเลยมาตั้งแต่มัธยมมันก็เลยมีบางคำที่อ่ะ มันจะเนอๆ แต่ว่าพอเราลองซ้อมกับบทอะไรเงี้ยมันก็ไปได้ แต่อยากให้ทุกคนไปลองฟังดูว่าภาษาเลยเป็นยังไง สนุกแน่นอน ไม่อ่อม ไม่เครียดไม่แบบ ไม่ง่วง
ใช่ ตัวอย่างก็ปล่อยแล้วน่าดูมาก
อยากให้ดู
แล้วคนคอมเมนต์เยอะมากว่า
เพลงก็เพราะ
เอ๊ะ อันนี้สำเนียงอะไร แล้วก็คนก็จะมาตอบว่า อันนี้คืออีสานเลยนะอันนี้คืออีสานอะไร
ภาษาใต้เหรอเออ
คือเขาก็ถกเถียงกัน ซึ่งก็เป็นสำเนียงของมอสที่จังหวัดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นเลยด่านซ้ายอีกคือ
เลยแต่ไทย
แคบเข้าไปอีก
เออ
เอาเป็นว่าสนุกไม่ง่วง
เออ
แบบน่ากลัวตื่นเต้น แล้วก็ลุ้นแน่นอนก็ไปดูได้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็มีงานกาลาด้วย ก็พี่ๆทุกคนน่าจะไปดูพร้อมกัน
มันมีความสยองขนาดไหนมอส
ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอก
คืออาจจะ
แย้มก็ก็ไม่ได้
มันคือจุดไคลแม็กซ์ไง เราจะห้ามบอกจุดไคลแม็กซ์ไม่ได้ ไม่งั้นแล้วมันไม่ว้าว เราเอาเป็นว่า ขนลุกเลยอะแล้วกันขนลุกขนลุกแบบว่า
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
แบงค์คุณลุกเลย
จริง
อยากให้ดูอยากให้ดูครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า ดีครบรสจบ
ผมขอแค่อย่างเดียวอย่าดูวันพุธ ให้ดูวันอื่นเพราะราคามันเยอะไงเราจะได้ได้กำไร
มันลดราคา
หรือดูวันพุธโอ้โหมันเนาะ ดูราคาเต็มใช่เพราะว่า
ดูเต็มดีกว่า
โดจะชินเองลูกเดี๋ยวโดจะชินเองเออเดี๋ยว
<laughs>
บอกแล้ว
ไม่เพราะว่าคือคือด้วยความที่เรื่องตาโขนอ่ะเขาถ่ายที่สถานที่จริงทั้งหมด ทุกอย่างมันก็จะมีความแบบเรียลมากๆเพราะงั้นใครที่แบบเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เหมือนได้ไปเที่ยวจังหวัดเลย ซ้ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีผีผีตาโขนด้วย เพราะงั้นก็ฝาก กับ Energy Zero
เพราะความภาษาเลย
จะลองพูดดูนะครับ เพราะเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนตั้งใจแน่นอนครับไปเบิ่งบ่ เสียใจแน่นอนเพราะว่ามันมีความระยะมีความ น่าค้นหาครับ อยากให้ทุกคนไปเห็นไปเบิ่งไป ว้าวนำกันด้วยครับ ดูโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับ
อ่าให้ดูกับตอน
ฝากที่ฝากด้วย
เราไม่สามารถบอกได้ว่าซีรีส์จะเป็นยังไงแต่เราฟังได้ไม่ได้ดูว่าล่ะเออ
ได้ ฝากติดตามผลงานของเราไง
ก็
โดพี่จึ้งนะ
นะ
คาดหวังนะ
ก็เขาจึงเลยยาวด้วย
เออเออเออ
ก็ฝากเอ่อเอ่อโปรเจกต์ของ พวกเราในปีหน้า สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับผมก็เป็น original ของ ไอ ซี อี นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ เราเราสองคนก็มือใหม่เนาะก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ตอนละครับ
เราพูดซะหน่อย
ฝากน้องใหม่ฝาก
เราพูดได้เลยหรือยัง
ฝากฝากดูแลฝากดูแลด้วยฮะ
พูด
ฝากดูแลน้องใหม่ด้วย
ห้ามแซวเขิน
ยังเขินอยู่
เดี๋ยวดูนะผ่านไปหนึ่งเดือนนะ พูดแจ๋วเลย เดี๋ยวผมฝึก
คนอื่นเงียบหมด
เดี๋ยวจะมี before after เดี๋ยวจะมี before after ครับ
เดี๋ยวแบงค์ เดี๋ยวแบงค์ train นะเดี๋ยวแบงค์ train มามาครั้งหน้าพูดปลอ
อยากให้แบงค์เพลงเลยของ
เดี๋ยวเป็นแบบนี้เหรอ
อ่ะก่อน
อ่าฝากครับผม
เอาว่ามัน
ครับตามจริงวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ที่เราเปิดตัวในนามศิลปินของค่าย ไอ ซี อี ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเช่นกัน แต่ที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ยให้กำลังใจดีมากๆรวมถึงแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเจอกันวันนี้ เป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆครับ
อ่า
ก็ฝากติดตาม
มีอะไรจะบอกโดไหมให้ให้บอกโดตั้งแต่ตอนนี้เลย
ก็ต่างคนต่างฝากกันเลย
เออ
ฝากตัวอ่ะฝากตัว
ค่ะ
ฝาก
ด้วยฝากด้วย
ฝากครับฝาก
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ